สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง9noiนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Generation Ultimate กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาบอกวิธีการลง Quest DLC นะครับผมเป็น Event Quest นะครับผมนะ ตอนที่เราโหลดเกมตัวนี้มาเนี่ยEvent Quest อ่ะมันจะไม่มีนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ นี่นะเป็น Event Quest สีม่วงๆนี้นะครับผม เดี๋ยวกดเข้าไปเลยนะ เห็นไหม มันจะขึ้นแบบ no quest นะครับผม ซึ่งมันจะไม่มี ไปดูที่ Arena ก็มีเหมือนกันนะ เป็น quest พิเศษนะครับ เนี่ย Challenge Quest นะครับ กดเข้าไปมันก็ไม่มีเหมือนกันนะ ซึ่ง quest ตัวเนี้ยเป็น quest พิเศษ ซึ่งเราต้องไปหาไฟล์มาลงเองนะครับผม ลงแยกกับตัวเกมนะ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับตัวเกมแล้วนะครับผม จะเป็นเกี่ยวกับไฟล์ save นะครับผม ซึ่งเดี๋ยว ผมจะมาลงให้ดูนะ เป็น quest event ตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะแจกไฟล์ quest ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม อันดับแรกให้เราออกเกมไปก่อนนะ แต่ไม่ต้องปิดเกมนะครับผม แค่ออกหน้าเกมไปก่อนนะครับ ไม่ต้องปิดนะ ตัวเกมนะครับ แล้วให้เรามาดูตัวนี้นะครับผม ตรงนี้ออกมาที่หน้าจอแล้วนะ ให้เพื่อนๆไปหาโหลดไฟล์นี่นะครับ ตัวจัดการไฟล์ของผมก็จะใช้ RS นะครับผม RS ไฟล์ตัวนี้เลย กดเข้าไปนะครับ โอเค มันก็จะมาเข้ามาหน้านี้นะ ให้เรากดไปที่จัดเก็บที่เก็บข้อมูลตัวนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเข้ามาตรงนี้นะมอน MHGU นะครับผม ตรงนี้จะเป็นไฟล์ที่ผมโหลดมาแล้วนะ เพื่อนๆก็ไปโหลดมากันก่อนนะครับผม ถ้าโหลดมาแล้วมันจะได้ quest ตัวนี้มานะ มันจะได้ไฟล์ตัวนี้มา ในเนี้ยมันจะมีไฟล์ save อยู่นะครับผมนี่ กดเข้าไป นี่นะครับ ไฟล์ save ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ save ของเรานะ เป็น save ของคนอื่น ผมก็โหลดมาจากที่อื่นเหมือนกันนะครับผม ให้เราเนี่ยอันดับแรกนะครับผม ให้เราเข้าไปที่ Sita Emu นะ แล้วก็หาคำว่านี่นะ SDMC นะครับผม SDMC ตัวเนี้ยมันจะเป็นไฟล์ที่เราไว้ใช้เล่นเกมนะครับผม เป็นไฟล์ save ของเราทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะ อยู่ใน Nintendo 3 3DS เนี่ยครับ คลิกเข้าไปเลยนะ นี่ เข้าไปที่ Extra นะครับผม X Data เนี่ย แล้วก็เข้าไปเลย นี่นะครับ มันจะอยู่ในไฟล์ที่มีชื่อว่า user นะ ไฟล์เซฟของเรานะครับ ให้เราเข้าไปก่อน เสร็จแล้ว ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นไฟล์เซฟเกมของเราที่เราเล่นนะครับ ให้เราทำการก๊อปก่อนนะครับผม คัดลอกนะ คัดลอกไฟล์ตัวนี้ก่อน แล้ว กดกลับนะครับผม นี่นะ กดกลับไปเลย แล้วให้เพื่อนๆไปวางไว้ที่ไหนก็ได้นะ วางไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับผมก็จะวางไว้ที่นี่นะ backup เราก็วางไปเลยนะครับ อันนี้เนี่ย ในกรณีนี้นี่คือให้เราเซฟไฟล์ของเราไว้ก่อนนะ ไว้ที่ไหนก็ได้นะครับผม ให้เราก๊อปวางไว้ที่อื่นก่อน เพื่อไม่ให้ไฟล์เซฟเราหายนะครับ กันไม่ให้ไฟล์เซฟเราหายนะ โอเคแล้วเสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆนะ กดกลับก่อนนะครับ โอเคกลับ แล้วก็คลิกเข้ามาที่ไฟล์ตัวนี้เหมือนเดิมนะ MHGU นะครับผม ของผมนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยก๊อปไฟล์ที่เพื่อนๆโหลดมาแล้วนะ เป็นไฟล์ Event Quest นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับผม อันนี้คือไฟล์ที่โหลดมาแล้วนะ DLC Event Quest ให้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปก๊อปตัวเนี้ย คัดลอกนะครับผม คัดลอกเสร็จ ก็เข้ามาตรง Sita Emu นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ตัวนี้เหมือนเดิมนะ SDMC นะครับผม เนี่ย แล้วก็เข้าไปเลย Nintendo 3DS นะครับผม แล้วก็นี่ EX Data นะครับ เข้าไป เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ User เหมือนเดิมนะครับ นี่ แล้วให้เพื่อนเพื่อนๆกดวางนะ วางทับไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการวางทับ ไฟล์ของเกมของเราเลยนะ วางไปเลยนะครับผม เรากดนำมาใช้ทั้งหมดนะครับ เขียนทับไปเลยนะ ตรงนี้เนี่ยสำคัญนะครับผม ให้เพื่อนๆเนี่ย เข้าเกมนะครับผมนี่นะ ที่ผมบอกก็คือเพื่อนๆยังไม่ต้องออกเกมนะ ไม่ต้องออกเกมแต่แค่ออกหน้าเกมไปเฉยๆนะครับ แล้วก็นี่นะ เข้ามาในตัวเกมก่อน ตรงนี้สำคัญนะครับผม สำคัญมาก เพื่อนๆไม่ต้องออกเกมนะ แล้วก็ออกหน้าเกมไปเฉยๆเหมือนผมนี่แหละ แต่เปิดเกมทิ้งไว้นะครับผม แล้วก็ไปลงไฟล์มันก่อนนะ ลงไฟล์ทับเซฟเกมของเราเสร็จแล้ว ให้เรามากดเซฟในเกมอีกทีนะครับผม ตรงนี้สำคัญมากนะ ไม่งั้น ถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราลงเซฟคนอื่นมาเล่นนะครับ เราไฟล์เซฟเกมของเราจะหายนะ ให้เรา มาเซฟในเกมตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับผม พอเราลงไฟล์เซฟ Event Quest ของคนอื่นไปแล้ว ให้เราเปิดเกมเข้ามาแบบนี้นะครับผม แล้วให้เรามาเซฟในเกมอีกทีนะครับ ตรงนี้สำคัญสุดๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เซฟเกมเราหายนะครับ พอเราเซฟไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็ ออกเกมนะครับ อันนี้ออกเกมของจริงเลยนะ นี่นะครับ ปิดเกมไปเลยนะ นี่นะ ปิดไปแล้วนะครับผม แล้วก็เข้าเกมใหม่นะครับผม นี่นะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผม อันนี้คือลงเสร็จแล้วนะ มาดูกันก่อนนะครับ โอเค เข้าเกมมาแล้วนะ มาดูกันเลยนะครับผมนะ นี่นะ ถ้าลงเสร็จแล้วมันก็จะ เข้ามาแบบนี้เหมือนเดิมนะครับผม ไฟล์เราจะไม่หายนะ ไฟล์เซฟเราจะไม่หาย สำคัญที่สุดก็คือ เพื่อนๆห้ามปิดเกมเด็ดขาดนะครับผม แค่ออกเกมหน้าเกมไปเฉยๆก็พอนะครับ แล้วไปลงไฟล์เอาไว้ เสร็จแล้วก็กลับเข้ามาเข้าเกมอีกทีนะครับผม แล้วก็ ให้เซฟ ในเกมทับไปอีกทีนะ มันจะได้ไฟล์เกมเราจะได้ไม่หายนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน มา นี่นะ Quest Event นะครับผม ลองเข้าไปดูครับ นี่นะครับผม เห็นไหม มีแล้วนะ นี่คือ Quest Event นะครับผมทั้งหมด มันมีมาให้หมดเลยนะครับผม หลังจากที่เราลงไปแล้ว ตรงนี้ก็อาจจะมีน้อยอยู่นะครับ มันจะมี low rank high rank G rank มีหมดนะครับผม อยู่ใน quest ออนไลน์นะครับ Event Quest อะ เนี่ย challenge นะครับผม นี่เห็นไหม challenge quest ก็มีนะครับ ประมาณนี้นะมันเป็น quest พิเศษนะครับ ซึ่งใน quest พิเศษก็จะมีของ ให้เราฟาร์มหลายอย่างนะครับ พวกชุดพวกอาวุธอะไรพวกนี้ ชุดเป็นชุด ชุดพิเศษแล้วก็อาวุธพิเศษนะครับผมอะไรพวกนี้ ก็สามารถที่จะไป ลงแล้วก็ มาเล่นได้นะครับผมสำหรับ quest event ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาบอกวิธีการลงนะ ส่วนวิธีการโหลดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าโหลดที่ไหน เดี๋ยวออกเกมไปก่อนนะครับผม อันนี้คือลงเสร็จแล้วนะครับ จบแล้ว ส่วนไฟล์อะไรต่างๆ ไฟล์โหลด เกมอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มันอยู่ใน Discord ของผมนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเข้าไปให้ดูก่อน ผมลงไว้ให้หมดแล้วนะ เพื่อนๆสามารถที่จะ ตามมาโหลดกันได้นะครับ นี่นะ เห็นไหม โหลดเกม ตรงนี้นะครับผม ผมลงไว้ให้ในนี้เลยนะ เราจิ้มลิงก์ไปนะครับเนี่ย จิ้มลิงก์ไปเลยนะครับผม มันก็จะเด้งเข้าหน้านี้นะ เห็นไหม ตรงนี้เนี่ย เป็นไฟล์เซฟนะครับผม ไฟล์เซฟ Quest Event นะครับผม ผมลงไว้ให้แล้ว ส่วนตัวนี้เนี่ย เป็นไฟล์เกมนะครับผม Monster Hunter Double Cross นะครับผม ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ย Monster Hunter Double Cross เป็น patch นะครับผม patch ภาษาอังกฤษนะ ซึ่งถ้าเราลงตัวเกมตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ก็ ต้องลงตัวนี้ทับไปด้วยนะครับ เพื่อให้ภาษาในเกมมันเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ถ้าไม่งั้นมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ถ้าเกิดว่าเราลงแต่ตัวนี้นะครับผม ให้ลง2ไฟล์ตัวนี้ นะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นแอป Citra ที่ผมใช้อยู่นะครับผม ก็มีนะครับผมครบนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์ชีตนะครับผมทำให้เกมลื่นนะ อันนี้คือลง ครบหมดแล้วนะครับผม นี่นะ สามารถที่จะมาโหลดตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ตามมาโหลดได้ โอเค ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าครับผม เจอกันในคลิปหน้านะครับผมนะ จะไปทำอะไรกันต่อ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเคก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ